เกิดอะไรขึ้นน้องพายุร้องไห้หนักมาก รู้คำตอบแล้วพีคสุดๆ เผลอแป๊บๆก็เป็นหนุ่มแล้วล่ะค่ะ สำหรับสายฟ้าพายุ คู่แฝดซุปตาฟันน้ำนม ลูกชายสุดที่รักของชมพู่อารยา และน็อตวิสรุตแถมเป็นขวัญใจของแฟนคลับทั่วบ้านทั่วเมืองอีกด้วย ซึ่งอีกไม่นานเกินรอพี่สายพี่พา ก็เตรียมเป็นพี่ชายคนโตของบ้าน เพราะตอนนี้หมามีชมพู่กำลังตั้งท้องอ่อนๆ และล่าสุดว่าที่คุณแม่ลูกสามได้พาลูกๆออกจากบ้านอีกครั้ง ไปทานอาหารนอกบ้าน งานนี้พี่สายพี่พาต่างดีด้ากันสุดๆ นอกจากจะได้เปิดหูเปิดตาแล้ว ยังได้ทานอาหารอร่อยอีกด้วย แต่ทำไมงานนี้มีเด็กเสียน้ำตาอย่างหนัก แต่พอรู้ความจริงแล้วทำพี่ๆแฟนๆ ทั้งขำทั้งเอ็นดู ก็เพราะว่ายุหิวอ่ะแม่